สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้พบกับช่องโตบี family นะครับ วันนี้เราจะมาป้อนข้าวลูกวันแรกกันครับ นี่มาดูกันนะครับว่าลูกเราจะกินได้เท่าไหร่ครับนี่นะข้าวประมาณนี้ นี่คนประมาณนี้คนครับ นี่ ดูกันนะครับว่าน้องจะกินหมดไหม ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ อืม ครั้งแรกนะที่น้องกินนี่น้องไม่เคยกินนะเนี่ย นี่นี่ซอสนี่ก็สั่งมาเป็นพิเศษนะครับ นี่ข้าวนี่เป็นข้าวที่ซื้อมาจาก จากร้านค้าทั่วไปนะครับ
ไปแม่ไปหาดังไฟดังฟืน
เมืองลูกี้เขากัน นี่ลูกผมกินข้าว เก่งมากเลยครับทุกคนเนี่ยอืมน้องนี่กินข้าวแต่ไม่ยอมกินนมนะครับทุกคน นมนี่ไม่ดูดเลยนมเนี่ย นะ ทุกคนนะ นี่นี่ข้าวน้อง นี่คือเครื่องเคียงน้อง และนี่คือน้องเนี่ย นี่น้องกินเนี่ยคำโอ๊ะโอ๊ะเลยนะครับทุกคนเนี่ย ดูไว้เนี่ย นี่ แม่ว่าซดน้ำนิดนึง นี่ทุกคนเนี่ย น้องชอบกินรสกล้วยนะครับทุกคน อืมนี่นี่น้องว่าแม่แม่ป้อนไวๆเน่แม่นี่ แต่ก่อนน้องไม่สบาย น้องไม่กินข้าวนะ น้องกลับมากินข้าวแล้ว ครั้งแรกนะ อร่อย น้องบอกอร่อยมาก พ่ออร่อยมากแม่ นี่ นี่นะครับทุกคนข้าวน้อง นี่ นี่ โอ้โห ทุกคนจะหมดแล้วเนี่ย น้องจะอิ่มไหมนะ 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 น้องแม่ป้อนไวๆหน่อยแม่ แม่ครับ <laughs> อย่าใส่ร้ายเยอะ อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ ลูกกินไม่ทันแล้วครับแม่เนี่ย แม่เริ่มทำเวลานะครับ ลูกมองตาแม่แป๊วแป๊ว
อิ่ม
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง
อย่าเอาเด้อตุ่มยานี่เด้อ
ฮะ
อย่าสิเอาตุ่มยาตัดออก
สิเป็นนะ
บ่
บ่ลงอีก
อย่าสิเอายังว่าตุ่มยา
อืม
เขาเบาหายเลย มันอิ่มเลย
โอ้ น้องกินหมดไหม ลุ้นกันทุกคน โอ้ หมดครับ
ตัดออก
หมดเสย
ตัดออกก็ได้ตุ่มยา
อ่า ทุกคน น้องเก่งมากเลยครับทุกคนเนี่ย กินหมดเสยเลย นี่ อืม
อืมพอแล้ว
หมดแล้วทุกคน
อืมพอแล้ว
ว้าว เสร็จเรียบร้อยแม่เขาจะเช็ดปากเช็ดคอให้นะครับ นี่ นี่ ก่อนแม่เขาจะยกขึ้นมาครับ นี่ แล้วก็เทงเทงเทงเนี่ยครับบอก นี่
ทิ้งมาทิ้งทิ้งทิ้ง
อันนี้ทิ้งทิ้ง
กินข้าวแล้วลงแข้งลงขาลงไปหาละสองขาโอนโตน
ติ้ง บายบายนะครับทุกคนบายบาย บาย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 ทุกคน บายบายนะครับ นี่ครับ ป้อนข้าวลูกครั้งแรกบายบาย ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ